OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวเจ้าคานเชโลเวอร์ชัน The All Rounder นะครับผม 98 เวอร์ชันนี้ นะ 98 เวอร์ชันนี้ ถามว่ามีทีเด็ดตรงไหน เอาจริงก็ไม่ได้หวือหวาจากเวอร์ชันอื่นนักสักเท่าไหร่นะแต่มันก็ได้พวกเลี้ยงบอลที่โอเค นะเลี้ยงบอลโอเคแต่เปิดบอลเนี่ยเวอร์ชันอื่นอาจจะดีกว่าเยอะนะนี่คือข้อเสียเลยแต่ได้เกมรับว่ะ ได้เกมรับมานะครับผมได้เกมรับมาสำหรับคานเชโลเวอร์ชันนี้นะแต่ความโค้งยังดีอยู่ นะความโค้ง speed อย่างเงี้ยยังพอได้ stamina เยอะยังพอได้นะครับแต่เปิดบอลอาจจะไม่ได้ดีเท่าเวอร์ชันอื่นนะครับผมโอเคเป็นแบ็กจอมบุก เอ้ยไม่ใช่แบ็กจอมบุกดิแบ็กจอมทำประตูนะเป็นเท้าขวา เกมรุก74บอล control 86เลี้ยงบอล89แล้วบอลกับตัว85ส่งสั้นไปโเปิดบอล83จบสกอร์ไม่เท่าไหร่นะฮะความโค้ง91เกมรับ81 tackling 83 aggression 83 engagement 70ก็ถือว่าพอได้อยู่เกมรับนะ speed 90 speed ต้น89พลังงานยิง86 balance 77แล้วก็ stamina 94 stamina ก็ถือว่าโอเคเลย นะฮะ มา สับขาลอก double touch flip skill เยอะอยู่นะ ดับบอลข้ามหัว sole control แทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น นะไซก้อย ตัดบอลสไลด์นะครับผมเพิ่ม skill ได้นะคานเชโลโอเค ก็หลักๆถ้าทรงนี้ก็เปิดบอลริมเส้นแหละผมว่านะถ้ามาทรงนี้ก็เปิดบอลริมเส้นแหละโอกาสยิงมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะโอกาสยิงมันไม่ได้เยอะขนาดกองหน้าแท้ๆนะโอกาสยิงบางเกมแทบจะไม่มี <laughs> จริงๆนะแต่ถ้ามันได้ยิงมันอาจจะยิงดีนะครับผมโอ้แต่ skill ยิงมันไม่มีว่ะแต่เป็นแบ็กจอมทำประตูนะ ที่หลักๆถ้าจะเอาจริงๆก็เปิดริมเส้นหรือไม่ก็เชื่อมเกมอะไรเงี้ยลงมาช่วยเกมรับได้บ้างอะไรเงี้ยโอเคลงสนามดูนะครับผมอาจจะดีก็ได้เวอร์ชันนี้นะฮะไป โอเค เกมแรกสำหรับ เจ้าคานเชโลนะครับผมเจ้าคานเชโลเวอร์ชัน The All Rounder นะตัวฟรีในรอบนี้มา เกมเริ่มเล่นอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์แจกทองนะของสเปน นะฮะ อูดิเกอร์ฮะไปที่คานเชโล เข้ากลาง ไม่ถึง ต่อเรนะฮะปัดเข้าในคานเชโลโอ้โหเติมถือว่าเติมสวยเลยนะเข้าในเข้าใน แม่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คานเชโลฝาก ช่องจ่ายไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ คานเชโลเหมือนเดิมมาให้ตอเรส ก็ยังไม่ได้นะฮะ คานเชโลแต่ก็ลงไวอยู่นะ ลงมาช่วยเกมรับได้ไวอยู่นะ มาที่ตอเรสฮะ ตอเรสมีคานเชโลวิ่งโอ้โหเติมสวยเติมสวยเปิดเข้าในสวยสวย นะถือว่าเติมใช้ได้เลยนะครับผมคานเชโลมันเป็นสายเติมสายบุกอยู่แล้ว นะฮะ โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ยิงนะฮะแต่โอกาสเปิดริมเส้นมีแล้วแต่ก็เปิดสวยอยู่นะอาจจะไม่ได้โค้งอาจจะไม่ได้แม่นมากแต่ก็พอได้ลุ้น นะคานเชโลเติมเกมเติมเกมค่อนข้างดีนะแล้วก็ลงไวอยู่นะ วิ่งลงค่อนข้างไวอยู่ไม่ช้าไม่ช้านะฮะ คานเชโลอะ ยังไง วนก่อน วนก่อนวนก่อนครองบอลใช้ได้เลยนะครับผม นะครองบอลใช้ได้เลยฮะคานเชโลจ่ายบอลก็แม่นนะส่งสั้นนะแม่นค่อนข้างแม่นนะไปตอเรสตอเรสปัดเข้าในไม่ถึงใครเลยฮะ รูดิเกอร์ฮะ ตรงนี้มีคานเชโลรออยู่แล้วไปจ่ายมาอุ้ยแหลกนิดนึง แหลกนิดนึงคานเชโลวิ่งเลยฮะ แต่มันเติมเข้ากลางจริงนะดูดิมันวิ่งเข้ากลางจริงสไตล์นี้นะมันไม่ได้ออกริมเส้นนะครับผม แต่ก็ถือว่าลงไวนะถือว่าลงค่อนข้างไว ตอเรสฮะไปก่อน ไม่ไหวกลับกลับกลับ คานเชโลไม่เติมเข้าในจริงอ่ะ นะได้เปิดขึ้นโมงเรียบร้อยเลยนะครับผมมันเติมเข้ากรอบเขตโทษอ่ะนะฮะแต่ก็ถือว่าดีเวลาเปิดอย่างเงี้ยผมว่าเปิดง่ายเปิดแบบย่อยๆนะไม่ได้เปิดพุ่งนะได้ assist ไปหนึ่งนะสำหรับเจ้าคานเชโล มานะเป็นสไตล์ที่หลายๆคนอาจจะชอบนะสไตล์นี้แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเติมขึ้นไปเยอะเกินแล้วมันลงกลัวมันลงไม่ทันนะ คานเชโลฮะจังหวะสวนกลับสวนกลับ ไป รอรอรอ แทงโอ้โหจ่ายไม่สวย แม่เสียของนิดหน่อยนะฮะคานเชโลรอ ตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ยนะฮะ โอเค จบเกมแรกนะครับผมถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรนะแต่บางคนก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ออกริมเส้นนะครับผมสไตล์นี้มันไม่ได้วิ่งอยู่ริมเส้นมันวิ่งเข้าในวิ่งเข้ากรอบเขตโทษนะ ฮะแต่ก็เปิดได้เหมือนกันนะเปิดได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่เติมเกมอะเติมเต็มที่แบบ 100% แต่จังหวะลงเนี่ยมันเป็นบางตัวนะบางตัวก็ลงไม่ทันนะเอาจริงแต่คานเชโลเวอร์ชันเนี้ยถือว่าลงทันอยู่ลงไวช่วยเกมรับได้ค่อนข้างดีนะฮะได้ไป 6.5 ในเกมนี้นะครับผมและดีมี assist ไป1ลูก นะสำหรับคานเชโลไม่แย่ไม่แย่เวอร์ชันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ค่อนข้างแต่อาจจะเปิดบอลแบบริมเส้นอาจจะไม่ได้แม่นมากนะแต่จังหวะเติมเกมช่วยเกมรับเนี่ยดีนะลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างทันนะในลูกเนี้ยคานเชโลเบอร์3วิ่งเข้ากรอบเห็นไหมโอ้โห แต่หลุดมาเปิด นะเปิดสวยนะครับผมเติมมาแล้วดูดิมองแล้วก็ยกแบบเบาๆอ่ะนะยกเบาๆโคตรดีนะครับโอเค เกมแรกผ่านไปถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้อาจจะไม่ได้แบบโหดขนาดแบบเปิดลงหัวตลอดวิ่งกระชากหลุดอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นในเวอร์ชันนี้แต่เล่นได้เลยนะเล่นได้เลยสบายๆถือว่าเกมอยู่นะครับผมดีนะโอเคต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะ โอเค ต่อเกมที่2นะฮะสำหรับคานเชโลเกมแรกดีเลยนะครับผมเติมเกมเข้ากลางเปิดบอลให้โมงลงมาเกมรับค่อนข้างทันนะค่อนข้างทัน stamina เยอะเล่นได้เต็มเกมนะครับผมคานเชโลเวอร์ชันนี้ มาที่คานเชโลฮะขึ้นเกมไป ฝากเพื่อนสั้นๆมาเติมมาแล้วซอนคานเชโลหยุดวิ่งเหรอเฮ้ย ทำไมหยุดวิ่งอ่ะงงเลย นะมาคานเชโลอีกทีฮะเมื่อกี้หยุดวิ่งเฉยเลยว่ะ อย่างงงนะครับผมปกติมันไม่หยุดนะมันจะเติมแบบเต็มที่อ่ะเนี่ยมันจะเติมไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไม่หยุด หยุดแล้วจ่ายปุ๊บไม่ได้บอลโอ้โหเซ็งนะ คานเชโล ทุ่มไปอุ้ยเกือบโดนดัก เกือบโดนดักนะคานเชโลไปแล้ว มาโอ้โหดักดีเหลือเกิน คานเชโลเหมือนเดิมจะไปยังไงวะเนี่ยโคตรแน่นเลย โคตรแน่นเลยฮะ มาที่ซอนฮึงมินนะ รอก่อน วนรอก่อน คานเชโลเติมแล้วแทงโอ้โหนิดเดียวนะสารอมันเติม ดักได้ฮะ คานเชโลคืน ไป มา คานเชโลคืนเกมครับผมไปฮะ ฝากเพื่อน แทงทะลุมาถึง โอ้โหจะเปิดริมเส้นซะหน่อยแต่เหยียดขานานไปนิดนึง นะฮะเหยียดขานานไปนิดนึงคานเชโล ยังได้บอลอยู่นะ ยังได้บอลสอนมันวิ่งกลับไปไหน โค้งอุ้ยเปิดดี เรียบร้อยโอเค เฮ้ยเปิดเมื่อกี้ดีอ่ะ นะเปิดเมื่อกี้ดีเปิดดีเปิดดีนะครับผมเปิดดีได้มงติดเซฟแล้วก็ซ้ำ มาวะคานเชโลเกมนี้ผลงานเยอะ ผลงานเยอะแต่หลังเขาโคตรแน่นอ้าวพลาดเองนะ แหม เอาโล่งๆซอนมินนะครับผมไปฮะออกหรือเปล่าโอ้โห จังหวะอย่างเงี้ยแม่งเอาไม่อยู่จริง จังหวะเตะบอลรอบแรกเนี่ยถ้าปล่อย speed เนี่ยมันได้อยู่แต่ มันไม่ชอบปล่อยมันกะแบบกระชากไปเลยไง แล้วพอกระชากไม่ตรงปุ๊บออกนะครับผม ตักได้สวยฮะ มาที่เคลื่อนร้ายคานเชโลอยู่ไหนวะเนี่ย รอคานเชโลอย่างเดียวเลย คานเชโลเข้าปะทะ เอ้าไม่ฟาวแล้วเอ้าเสียฟาวเฉย นะฮะเสียฟาวเฉยสาเข้าปะทะอ้าวเหลืองเหรอ ไม่น่า นะฮะแต่เกมนี้เล่นดี เกมนี้เล่นดีเด่นนะฮะค่อนข้างโดดเด่นจ่ายบอลแทงบอลเปิดริมเส้นนะครับผมเกมนี้เด่นเลยคานเชโลได้บอลเยอะเอาง่ายๆแต่หลังเขาก็แน่นนะ หาวิธีแก้เอานะครับผม หลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่า นะฮะ ไม่จบเกมอีกแล้วมึงเนี่ย เรียบร้อยหลุดไปแล้วนะครับผมคานเชโลโอเค เกมนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะเล่นดีเด่นกว่าเกมแรกอยู่นะเกมแรกเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่แต่ก็มีผลงานเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเด่นนะโอกาสยิงโอกาสยิงยังไม่ได้ คือยิงเนี่ยโอกาสยิงมันน้อยนะ แต่ถ้าเป็นสไตล์เนี่ยมันจะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษมันไม่ได้วิ่งออกริมเส้นนะครับผมนะอาจจะเดาทางมันยากนิดนึง <laughs> อาจจะเดาทางยากนิดนึงบางครั้งมันก็วิ่งออกริมเส้นเหมือนกันนะต้องเดาทางยากนิดนึงนะแต่ก็โอเคนะเวอร์ชันนี้ถือว่าเล่นดีพอสมควรนะคานเชโลเปิดบอลออกข้างยกบอลต่อบอลไล่บอลเกมรับได้เลยนะเกมรุกเกมรับได้เลยเวอร์ชันนี้ลงไวนะครับผมลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างไวนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.